เหลืองกิ่งยางชนกับไหม RPG เหลืองกิ่งยางชนกับไหม RPG เหลืองกิ่งยางครับ เหลืองกิ่งยาง ส.สวนยางนะครับ เหลืองกิ่งยาง ส.ไหม RPG ครับ ไหม RPG ค่ายสามตระกูล จังหวัดเชียงรายนะครับ ครับ เริ่มเลยนะครับ คู่สำคัญครับ แทงไม่ได้ ไหม RPG ไหม RPG ถูกหิ้ว ก้มเข่าเลยครับ ก้มเข่าเลย หิ้วได้ไหม หิ้วได้ไหม นี่ แทงอีก แทงอีก แทงไม่ได้ แทงไม่ได้ หิ้ว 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 นี่ ผลัดกันหิ้วครับ ผลัดกันหิ้ว ยิงผลัดกัน ถูกหิ้วหลัง เอา เอ้ย เอ้ย ไป กิ่งยาง กิ่งยาง ครับ ถ้วยดาวแทงแห่งประเทศไทยครับ ตอนนี้อยู่ในมือบ่าวตั้มแล้วครับ ถ้วยดาวแทงครับ ถ้วยดาวแทง
ให้พี่หมอตั้มนะครับ นายสนามทุ่งสงนะครับ เป็นผู้มอบรางวัลให้กับทีมงานไหม RPG ค่ายสามตระกูล จังหวัดเชียงราย
ครับ มอบถ้วยครับ มอบถ้วยครับ